สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พามาทำความสำเร็จลับกันค่ะ ความสำเร็จลับนี้นะคะ เราจะต้องไปสู้กับบอสใน Echo of War ผลแห่งความอมตะนะคะ ต้องล้างเอฟเฟกต์ debuff จากบอส 5 ครั้งนะคะ ก็ให้เรานะคะ teleport ไปหาบอสได้เลยค่ะ แล้วก็กดเข้าต่อสู้กับบอสนะคะ ให้เราเลือกความยากระดับ 2 นะคะ เพราะว่าความยากระดับหนึ่งเนี่ย เราตีบอสตายก่อนที่จะล้าง debuff จากบอสครบ 5 ครั้งค่ะ ตัวละครนะคะที่สามารถล้าง debuff ได้นะคะ ก็จะมีพี่หลัวชา คุณนาตาชา โบรเนีย น้องมีนาค่ะ ก็แนะนำให้ใส่ลงไปในทีม 2 ตัวละครหรือ 3 ตัวละครก็ได้ค่ะ อยากใช้ตัวล้าง debuff ตัวไหน ก็สามารถยืมเพื่อนหรือผู้สนับสนุนที่เขาปั้นตัวละครมาแล้วมาใช้ก็ได้ค่ะ ส่วนเรานะคะใส่ตัวล้าง debuff ไป 3 ตัวละครเลยนะคะ เพื่อความชัวร์ค่ะ กลัวล้าง debuff ไม่ทันนะคะ แล้วก็ใส่ตัว DPS ของเรา 1 ตัวละครไปด้วยค่ะ อย่างเช่นเซเล่นะคะ เพื่อที่จะทำ damage จบบอสได้ค่ะ พอเราจัดทีมเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เข้าการต่อสู้ได้เลยค่ะ ใน phase แรก phase ที่ 1 ของบอสนะคะ เราจะยังไม่โดนเอฟเฟกต์จากบอสนะคะ ก็ตีผ่านบอสไปจนถึง phase 2 ได้เลยค่ะ
Ah, great.
phase 2นะคะ บอสจะใช้ดอกบัวใส่เราให้ติดสถานะ Prana-Siphon นะคะ แถบเลือดของตัวละครที่จะโดนนะคะ ก็จะเป็นสีเทาค่ะ ให้เราทำการลบเอฟเฟกต์ debuff ตัวละครที่โดนค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนลบเอฟเฟกต์ debuff ครบ 5 ครั้งค่ะ
Don't mess with. Not each other. You're annoying! Ah, thanks a lot. What a headache.
You chose the wrong enemy. Receive divinity.
ใครที่ phase 2 ลบเอฟเฟกต์ debuff 5 ครั้งไม่ทันนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในบอส phase ที่ 3 บอสก็ยังมีดอกบัวทำให้เราติดสถานะ Prana-Siphon อยู่ค่ะ
I'm okay.
ทำครบ 5 ครั้งนะคะ เราก็จะได้รับความสำเร็จลับที่ชื่อว่าใบหน้าหมองคล้ำค่ะ สะสมการลบล้างสถานะ Prana-Siphon 5 ครั้งในการต่อสู้กับแฟนจีเรีย 1 ครั้ง ได้เพชร 5 เพชรค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับความสำเร็จลับนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ